สวัสดีพี่น้อง SL Lifestyle อัน อันพามาเบิ่งอันแม่ครัวเพิ่นอันทอดปลาปลาซิวปลาซิวปลาซิวพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่ได้กินปลาซิวมาเด้อ ปลาซิวทอดกรอบค่ะ บ่ต้องไปซื้อเขาเนาะเฮาซื้อมาเฮ็ดกินมันค่อยแซ่บ มานำบ่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนมันสุกแล้วเด้อ เอาจักจั่นมาฝากพี่น้องเอ้ยอันนี้บ่ทันทอดเด้อจักจั่นจักจั่น เดี๋ยวสิทอดจักจั่นสู่กินเด้อพี่น้องเด้อทอดปลาซิวทอดจักจั่นเนาะ จักจั่นงามๆจักจั่นโตอ่อนเด้อพี่น้องเห็นบ่นี่ค่ะ SL มาฮอดเมืองไทยกับจักสิเฮ็ดหยังมาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะอันนี้จักจั่นโตโตอ่อนมันเนาะโตแก่มันก็มีเด้อแต่ว่ามื้อนี้สิกินโตอ่อนมันเนาะ เดี๋ยวอันรอเบิ่งตอนทอดแล้วเด้อมันแซ่บเป็นตาน่าแซ่บบ่เนาะเอามาฝากพี่น้องเนาะ ผู้ใดเคยกินบ่จักจั่น จักจั่นจันทบุรีเด้อบ่อยู่ทางภาคอีสานเด้อพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วพี่น้อง จักจั่นทอดค่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วมาเด้อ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 
เรียกว่าสีดาบ่
อืมป่นปลาทูพี่น้อง อืม
เรียกว่าสีดา
อืม
พริกปลาทู
ใส่ยังไม่อะไรยังมา ต้มหัวปลาพี่น้องเอ้ย ใส่แม่เป่งพร้อมเด้อจักสิแซ่บหรือบ่แซ่บมาซิมนำกันเด
ไข่มดแดงจังไหนยาม้นี่
อ โอ้ อีพ่อเอาซื้อตีฟิตไว้เนาะ ลูกสาวกลับมาเมืองนอกก็ได้กิน แม่เป้งไข่มดแดงกินมื้อแลงเนาะ
อืมเรากินมื้อนี้ก็กินได้นั่นบ่ต้องเอาเคลียร์ตักกินเลยมันมีน้ำกันก็มี
เอาออกไว้ มาไข่มดแดงตั้งหาก็ออกไว้อยู่
อืม
ตีฟิตไว้
แต่อันนี้ก็มีกันไข่มดแดงแต่มันไข่น้อย
ต้ม ยัง ยังเหลือนั่นเนาะ เว้าดู
มันอย่างนี้
อืมเกือบซะ
อืม
<laughs>
จะงามนี่ แล้วก็ตักนี่เลย
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งคนตัดต้นบักมี่ข่อยลงเด้อ เอาปลูกไว้แต่ว่ามันติดกำแพงมันสิบ่รอดอะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเฮ็ดกำแพงพังเฮาก็ต้องจัดการมันออกเนาะขั้นแรกคือเอาไปมันออกก่อนมันมีสายไฟเด้อพี่น้อง
โอ้ย เอากิ่งมันออกก่อนแล้ววะ
อืมเนาะเอาไปเอาทั้งเทิงออกก่อน
ยังสายยังสามัด เฮ้ย สามัด
เอางา งาแหลมแหลมมันลงอีกจักหน่อยได้บ่ตัดออกอีกได้บ่
อันไหนเนี่ย
เออ เออนั่นล่ะ การมันแตกยอดมันแตกยอดออกมายาว สงสัยสิได้เอายาหยอดละเนี่ยแต่รอรอกินหน่วยมันก่อน ห้าได้หน่วย
ไปกินอะไรกินแต่หามัน
ฮะ
มันไปกินดอกน้อยก่อน
กำลังกำลังเป็นติดหน่วยบ่เห็นเลยนะ
มันติดอยู่ติดแต่หามันมันเป็นหน่วย
บอก
เออหามึงมีตัวเนี่ย เนี่ยหน่วยน่าจะแม่นตัวนี้
กันนั่นแล้วก็เอาไว้ก่อนเนาะห้าม ปีแรกเด้นี่ที่ได้กินหน่วยค่ะมันได้ ใหญ่ มันหัวกับ ใหญ่เนาะ ใหญ่เร็วขนาดไอ้ต้นบักมี เอา เอา มึงสิมึงสิลากลงจังใดนั่น มึงสิลากลงจังใดนั่น
เออฟันงาแล้วก็
ฮะ
นั่นลง ฟันงาแล้วก็
ทยอยลงบ่
ใส่ลง
หกอึ่งตึงเลยบัดนี้ได้ขนไปทิ้ง
ปลาขยะผลเลยพอ
ฮะ
ปลาขยะผลแล้ว
ขยะอะไร
ปลาขยะผลแล้ว
อืม
ด้านอาหารหมดแล้ว
เอารถไปเลยอือฮึฮึ
มาลง
ฮึ เอาเอาลงเอง
โอ้ผู้ซอยกับบุยูเนาะ
ผู้ช่วยกับอยู่แล้ว ว่าแม่นทับต้นบักพริกหักบ่ละบ่
เดี๋ยว
จัก
นี่มีต้นพุ่นมองนี่ เดี๋ยว มองนี่บ่มีมีต้นพุ่นกับต้นพริก
นี่ มีดด้ามหักไปอันหนึงละเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ทับต้นบักมี
มันแห้งโพดต้นนั่นน่ะ
เอาเอา เอามันที่ถูโดนอันนั่นเด้อน่ะน่ะจานบินข้างบ้านน่ะบักเป้ โอ้เบิ่งบ่ได้ดอกปิดหนีกัน
เบิ่งบ่ได้ดอก
เสียวจานบินน่ะน่ะ จานบินข้างบ้านจานดาวเทียมเพิ่น
อ๋อใจเราเทียมบ่ถือดอก
เออ
นักคน
นักโคนบอก
จะลงไปบ้านเฮา
มึงต้องลงมามาลาก เอาส่วนพี่
เดี๋ยวปิ้นลง
เอา เอา
ค่อยลงบ่ได้ดอก
อ๋อนั่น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 แม่นบักพริก ต้นบักพริกอยู่นี่
บ่หักอยู่คือเก่า
บ่หูน้ำเด้อ
ตั้งโคโลอยู่หั่นน่ะอันนี้คือเก่าอยู่
อืม ฮะ
คือเก่าโตพริก แม่งบัด
งานงอก ดีบ่ เขาว่าเอายังอันเอายังอันแต้มปลายหม่องเฮาตัดออกไปฮึ บ่ให้มัน แตกยอดออกมาไหม
ปูนแดง
ฮะ
ปูนแดง
ปูนแดง หาปูนแดงมาทาไว้เนาะ
ปูนแดงเขี้ยวหมากนะตลาดน้ำใบน้อย
เออเดี๋ยวเฮ็ดหม่องนี้ก่อนค่อยไปทา ทาตอนไหนทอดทาตอนมันสดอยู่เด้เนาะ
ก็ช่วงยางแห้งก็ได้
บ่
มัดมือของมันที่เขาตัดอ่ะ บัดนี้บัดนี้ยินเสียงแล้วบ่เนี่ย
ฮะ ลงมา
เขาแค่เขาแค่กับบัดนี้ยินแหละ
ลงมา ลงมาตัด จะบ่ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนไว้บ่
พี่วิ
ฮะ
โบซีคูณแปดบ่เนี่ย
ไป
งาบุมีไหม ได้ซีคูณแปดพอได้เห็นฟ้าน่ะ
ไป
บอกมันยังวิวะ
อยู่ไส
เดี๋ยวเราอย่างคนแก่คนแก่
เอาบ่ฮู้แล้วว่าแต่มันได้เจียงหมาเนาะบ่เห็นแม่กำแพงมันสูง
เกิดมาเจียนั่นล่ะ นี่แล้วบ่เนี่ย
ลงมา
ตรงไหน กินดิ
มึงนาที มึงก็ว่างมาตีโอ้
ว่างหมดแล้วผมมีมองว่างแล้ว
ว้าย มาเด้อพี่น้องลำใหญ่ลำใหญ่ เอามาเร็วมวยมึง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 อย่าจังสั่นแม่มันสิคูเข้าตากูมั้ง
หาโพหาโพเนี่ย <laughs> ตากล้องเนาะ
เฮ้ย หมดหมดสร้าง
เฮ้อเฮ้อนะ
เด้อพี่น้องลำใหญ่
มาเด้อครับ
อืม
พี่น้องมาเด้อ มาเด้อ ทำไงพี่น้องเอ้ยมา
กูบอกมีมือเอา
ขาดไปก่อน <laughs> จังเอาว่าไปก่อนที่ล่ะ
ไปแล้ว
ว้ายไม่ทีนี้ไปมาเลยไปที่ลงได้
นี่
ไม่โอ้ว่างเลยนี่
เอานอนนั่นย่างมากกับต่ำหัวหัวต่ำ
เอาสันอ้อมข้างกำแพงนี่แล้ววะ
หืมก็
ว่าเราสิกินก่อนเลยล่ะ
ก็ก็ว่างไว้ตัว
พี่น้องเอ้ยชิมก่อนเด้อ จะกินของหวานละบาทนี่
ว่างไว้ตัว
อืม
อันนี้เป็นดอกอีหยังพี่น้อง มันคือดอกไงแท้ งามเลยเนาะ
กินกับบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ดอกกระเซา แต่ว่าบักกอต้นนี้มันสิเป็นตัวผู้ได้เนาะ ผู้ใดฮู้ว่าบักกอก็มีตัวผู้เด้อพี่น้องเบิ่ง
บกหุงสาย
หื
บกหุงสาย
แม่นบ่
อ่าบกหุงสาย บกสร้างกันยอดขายไปรอบนึงเนาะ
ว่ามันหน่วยยังไง บ่ แม่มันเป็นเป็นพวงมันสิมีหน่วยบ่
มันเป็นบกหุงสายบกหุงไอ้บกหุงพ่วงอ่ะ
บักเขือเทศก็บ่มีอันนั้นเบิ่งพุ่นสุกแดงเต็มอยู่ไปหาบักกอมาตำ แล้วเริ่มบ่กินบ่
โอ้ยเหลือมันบกกินหรอก
มาลำไยนี่ไหม
เบื่อแหละ
อืม
ไอ้นี่เราถูกแล้วไงเลย
ว่างไว้นี่ก่อน โอ้ นั่นก็ตัดดอกดาวเรืองเต็ม
เฮ็ดเวียก น้องเอาดินขึ้นจังซั่นบ่
ผู้ใดโทรมา ข่อยกำลังเป็น้ดารายูทูบเบอร์อยู่เจ้าคือบ่ว่า
โอ เออ
เอ้ยลอกข้องเด้อพี่น้อง
ว่า
หืม
ว่า
ไผพ่อบ่
ยังยังยัง เอาเป็นเพียงสิบ่ได้ก็ได้ราคาเก่าเลย
อืม เอา โอ้ ไปจอบร้อยเปกันนะ
มันกินหยังละบักสร้าง
มันคุกคุกคิกคิก
มันบ่โหกโหกบ่
เจ็ดเจ็ดแปดแปด
เต็มรถแล้ว เต็มรถแล้ว อัน ปั๊มน้ำมันคือแล่นอยู่ฮะ